สวัสดีค่ะ ช่อง DIY Yahae นะคะพี่ยาเองค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องพี่นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาชวนทำถุงผ้านะคะ แบบนี้เลย แท้เลยประมาณนี้เลย แล้ววันนี้พิเศษนะคะ ดูกันให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแจกของรางวัลด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มาดูวิธีทำกันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์สำหรับวันนี้ที่จะทำถุงผ้านะคะ นี้ก็จะใช้เป็นกระดาษ T-shirt transfer แบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบที่ใช้กับผ้าได้ทุกสีเลยค่ะ ใน 1 แพ็คจะมี 5 แผ่นค่ะ ราคาอยู่ที่ 279 บาทนะคะ นี่ในกล่องก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ก็จะมีกระดาษแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกระดาษที่เราจะใช้ปริ้นนะคะ แล้วเขาก็จะให้ตัวนี้มาด้วยค่ะ เป็นกระดาษรองรีดค่ะ แล้วก็นี่เป็นถุงผ้าที่พี่เตรียมไว้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ประมาณอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะไปตกแต่งรูปนะคะ ในคอมพิวเตอร์ พี่จะใช้เป็นโปรแกรม Photoshop ค่ะ ใครที่ใช้ Photoshop ไม่เป็นนะคะ ก็สามารถใช้เป็น Excel หรือ Word ก็ได้ค่ะ วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะคะ เราก็แค่แบบดึงรูปที่เราต้องการนะคะ เอามาใส่ในโปรแกรมนะคะ แล้วก็เอามาจัดเรียงดูขนาด ที่สำคัญคือว่าพี่เอามาจัดลงบนกระดาษ A4 นะคะ เราจะได้รู้ขนาดที่ จะปริ้นออกมานะคะ ว่ามันจะไซส์ประมาณไหนนะคะ ก็ค่อยๆจัดไปเรื่อยๆ เอานั่นมาเติมนี่มาเติม โปรแกรมนี้ก็จะทำพวกรูปหัวใจรูปอะไรได้ด้วย เสร็จแล้วก็ปริ้นออกมาได้เลยค่ะ แบบนี้เลย ตอนนี้เราก็ได้ภาพที่เราเตรียมไว้นะคะปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก่อนอื่นเรามาตัดกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดลงถุงผ้ากันค่ะ โอเค พอถุงผ้าเรียบแล้วนะคะ เราก็จะเอาแบบที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาลองเรียงดูนะ จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยพี่จะเหลือขอบไว้นะคะ ตรงนี้ก็เหลือเพราะว่าก่อนที่จะรีดนะคะ เราจะต้องแกะตัวแผ่นข้างหลังนี้ออกก่อนนะคะ ซึ่งมันแกะยากมาก เพราะว่าเนื้อมันบางค่ะ ถ้าเราแบบตัดพอดีเลยนะ เพราะพี่เคยลองแล้วว่าเอาเล็บแงะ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 เนี่ยคือเล็บเราจะไปขูดสีตรงนี้นะคะ ทำให้รูปมันเสียค่ะ พี่ก็เลยเหลือตรงนี้เอาไว้นะคะ เราก็มาเล็มตรงขอบข้างๆนี้ออกก่อน ก็ลอกออกมาแบบนี้เลยนะคะ ก็แปะตรงตำแหน่งที่เราต้องการวางเลยค่ะ นี่พอได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใช้แผ่นรองนะคะที่เขาให้มา วางทับไปข้างบนค่ะ แบบนี้ แล้วก็เตารีดเรานะคะ ก็ให้ปรับความร้อนให้พอๆกับเนื้อผ้าที่เราจะรีดนะคะ อย่าให้แรงมากนะคะ แล้วก็รีดทับลงไป เบาๆหนึ่งทีก่อน สักประมาณ 5-7 วินะคะ แล้วก็ขยับไปด้านข้างนิดนึง นี่นะคะ ได้มาเรียบร้อยนะคะ 1ใบ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ลืม เรามีโลโก้ด้วยนะคะ เรียบร้อยได้มา1ใบแล้วค่ะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาทำใบที่2กันค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นรูปโดนัทนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใบที่2เรียบร้อยค่ะ เตรียมใบที่3กันเลยค่ะ นี่ ว้าย มันขาด โอเคนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับถุงผ้าลายเก๋ๆนะคะ ที่พี่ทำให้ดู จริงๆ2ใบเนี้ยก็ค่อนข้างโอเคนะคะ พี่อยากแจกมากเลย แต่จริงๆอ่ะตั้งใจจะทำแจก3ใบเลย ทีนี้ปัญหาว่าอย่างที่น้องๆเห็นเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้หางมันจะแหว่งนิดนึง แต่พี่เติมมันด้วยปากกาสีน้ำมันนะคะ ดูไกลๆไม่เห็นแต่ว่าดูใกล้ๆอ่ะจะเห็นรอยนิดนึงนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไว้ใช้เอง แต่ถ้าใครยังอยากได้ใบนี้ด้วยนะคะ ก็เม้นมาได้ค่ะ พี่จะใส่ number ถุง3ใบนี้ไว้นะคะ ถ้าใครชอบถุงใบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์หมายเลขมาเลยค่ะ แล้วก็บอกด้วยว่าทำไมถึงชอบใบนี้นะคะ แล้วอยากได้ไปทำอะไรนะคะ คอมเมนต์ไหนถูกใจพี่นะคะ พี่ก็จะแจกให้เลย3ใบนี้นะคะ แล้วก็จะประกาศผลนะคะ วันศุกร์หน้า เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะคะว่าใครจะได้ถุงผ้า3ใบนี้นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนละกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ